แปลก่อนเลย
ฮันนี่เกิดวันนี้ วันเกิด เราต้องแสดงความยินดีกับเธอ
อืมฮึ อ่านข้างบนเลยค่ะ
Hanni hat heute Geburtstag. Wir müssen ihr
อืม มีให้เลือกค่ะ
gratulieren.
อ่า Geburtstag ขาดตัวอะไรคะ
ตัว R ครับ
ถูกต้อง Wir müssen ihr gratulieren. อืม เรามาแปลศัพท์สองคำที่เหลือกัน คำนี้เราเลือกไปแล้ว gratulieren มันแปลว่าอะไรนะ
แสดงความยินดี
ใช่ helfen เราก็เคยเจอมาแล้ว คืออะไรคะ
Helfen ช่วย
อ่าฮะ danken
Danken คิด
อันนั้น denken
Denken อ๋อ Danken ขอบคุณ
อ่าใช่ถูก ง่ายเนาะ พี่เมย์จดเสร็จยังคะ พี่แนนจดเสร็จยังคะ โอเค ปิดคำตอบ ทวนศัพท์ วันนี้คือ
Heute.
Richtig วันเกิดหนึ่งวัน
Geburtstag.
ฉันนั้นคิดอยู่ว่า ใครเขามีวันเกิดหลายวัน
<laughs>
Kannst du mir das buchstabieren, bitte?
G
Mhm.
E
Mhm.
B U R T S T A G.
อ่านให้จ่ายอีกรอบค่ะ
Geburtstag.
มันจะมี Geburt Geburt ที่แปลว่าการเกิดคลอดลูกประมาณนั้น แล้วก็ Tag น่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วว่าวันใช่ไหมคะ ตัว S เป็นตัวเชื่อมที่ทำให้สองคำนี้มันมารวมกันได้ อ่านออกเสียงช้าๆ Geburtstag นะคะ
Geburtstag.
Geburtstag วันเกิดหนึ่งวัน ใครเกิดหลายวัน แล้ววันเกิดหลายๆวันล่ะ ถ้าจะบอกว่า เดือนเนี้ยฉันถูกเชิญไปงานเกิดหลายๆวันเลย หมายถึงวันเกิดของเพื่อน เพื่อนเกิดติดกันหลายๆวันในเดือนนั้น คำว่า Geburtstag มันจะเป็นคำว่าอะไร ถ้าหลายอัน ถ้าหลายวันนะคะ
อืม Geburtstage หรือเปล่า
Tage
ใช่ Geburtstage ถูกต้องจำเป็นต้อง จำเป็นต้องเฉลยว่ามันเป็น Modalverb เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ Modalverb
ไม่เคย
ไม่
Modalverb können sollen müssen นึกไม่ออกแล้ว พี่แนนได้ไหมคะ พี่แนนจำได้เปล่า เปิดไมค์ด้วยค่ะ
ปิดไมค์เขาไว้
เปิดไมค์ด้วยค่ะ
กระจับไปปิดไมค์เขาไว้ไม่เหรออ๋อ
Müssen Müssen Müssen
มุส
Müssen แล้วก็มัน Modalverb อะค่ะ มันจะมี 5-6 คำ พี่แนนจำได้ไหมคะว่ามันมีอะไรบ้าง
น่าจะมี
เมิร์กตัน
brauchen ใช่ไหม
Möchten
Müssen
เมิร์กตัน
möchten wollen können
วอลเลน
ก็เลยนั่น
müssen sollen ไอพวกเนี้ยมันคือ
คนหนึ่ง
อ่า
Modalverb อ่ะ
อ่า
แล้วไอ้จำเป็นต้องเนี่ยมันก็คือ ein Modalverb ที่เราเจอในประโยคเมื่อกี้
อือฮึ
มันคือคำว่าอะไรพอจำได้ไหมคะ
Müssen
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 yeah
Mussa Müssen
ง่ายๆเลยน้องเจ
Modalverb
พวกเรา
เวีย
เวีย
yes
yeah
yeah
Müssen.
น้องเต น้องเต
ครับ
Gratulieren. Kannst du mir das Wort bitte buchstabieren?
<laughs> เดี๋ยวลองดูครับ
Gratulieren
อ่ะ
Gratulieren.
G R ไม่ใช่ เอา R ออกก่อน G R
Gratulieren
R
Gratulieren Lieren.
กาทัว T
Gratulieren.
U R ไม่ใช่ R ลบ R
Grat
R
Grat
L
L
Gratulieren.
L R L ไม่ใช่ L
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินไป มันอาจจะถูกก็ได้ เอาให้จบก่อน
อ๋อใช่เหรอ
ไม่รู้
แล้ว
ทัว
ผัดทัวทัวแล้ว
E A L A N
เก่
ถูกต้องลิสติก
งเก่งมาก
เก่งมาก
Gratulieren นะคะ มันไม่ใช่ Gratur
กรา ทู
เอาทัวร์มาจากไหน
ลี
ทัวเทือ
กราทู
กทู
Gratu
Gratuliere
ทู อี
Gratulieren
Gratulieren
เรน
Ich gratuliere ฉันแสดงความยินดีกับเธอด้วยนะ Gratulieren จดเสร็จยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ?